กำลังรับชมช่อง แปด ที ซี ซี ไทยเคเบิลชแนล ออกอากาศผ่านดาวเทียม เอ็น เอส เอส ซิก ในระบบ เค ยู Band ความถี่ Frequency หนึ่งหนึ่งหกสามห้า Symbol Rate สองเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ Polarization Horizontal
สวัสดีครับชาว Mobile Society ครับ ใครนะฮะที่มองหาโทรศัพท์มือถือที่ราคาย่อมเยานะฮะแต่ว่าฟีเจอร์เนี่ยแน่นนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันดีเยี่ยมก็ต้องชมรายการของเราเลยครับและตอนนี้นะครับเราไปกันที่เจมาร์ทกันเลยดีกว่า
ใช้เขียนจดหมายแล้วก็ใช้อีเมล
ไม่มีโทรศัพท์ใช้ คิดไม่ออกอะ
นกพิราบมั้งคะสื่อสารทางจิตไหม
น่าจะไปหาด้วยตัวเอง
มือถือดีไซน์สะดุดตาที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับไอ้โอ้โห คือเจ้าตัวนี้เลยครับ J-Phone Alpha สาม จี เอส สี่ศูนย์สี่ ครับ ดีไซน์นี่โฉบเฉี่ยวนะฮะ แล้วก็เขาบอกว่ากระทัดรัดมือมากๆครับ แต่ว่าก่อนอื่นที่จะไปเจาะเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนครับว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างนะครับ เหมือนเคยนะครับ มีแมนนวลนะฮะให้อ่านได้นะครับ มาเป็นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษครับ นี่แล้วก็เป็นตัว โอ้ เขาให้ เป็นฟิล์มหน้าจอมาด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดมากๆ แถมมาให้ในตัว กล่องเลยนะครับ นี่ครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็สายชาร์จครับ รวมถึงมี ฝาหลังให้เปลี่ยนด้วย อ๋อ อันนี้เป็นเคสของเขาเหมือนกันนะครับ นี่เป็นเคสที่สามารถเปิดปิดฝาได้นะครับ ถ้าเราอยากได้ ฝากันหน้าจอนะฮะอืม และแน่นอนครับที่ขาดไม่ได้เลยนะฮะหูฟังครับ นี่รวมถึง เป็นใบประกันนะฮะจาก J-Mart นั่นเองครับโอ้โห ครบครันนะฮะตามแบบฉบับที่ควรจะมีอยู่ในกล่องโทรศัพท์มือถือครับอ่ะเรามาดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะฮะนี่อย่างที่บอกไปครับ Jphone Alpha สาม ซี เอส สี่ศูนย์สี่ นี้นะครับกระทัดรัดมากๆนะฮะส่วนราคานะฮะโอ้โหย่อมเยาครับหลักพันเท่านั้นนะฮะแต่ว่าฟังก์ชันนี่บอกได้เลยว่าครบครันนะฮะฟีเจอร์แน่นเอียดครับนี่นะฮะมีกล้องหน้ามาให้ด้วยนะครับกล้องหน้าครับอยู่ที่สองล้านพิกเซลครับส่วนกล้องหลังนะฮะอยู่ที่ห้าล้านพิกเซลครับพร้อมกับแฟลชด้วยนะครับหน้าจอขนาดสี่นิ้วนะครับแล้วก็เครื่องนี้เนี่ยสามารถใส่ซิมได้สองซิมด้วยกันครับโอ้โห dual SIM เลยนะครับใครที่ชอบสีขาวเนี่ยก็มีสีขาวให้เลือกนะฮะรวมถึงสีดำด้วยมาถึงสองสีด้วยกันครับ อืมแล้วก็ใช้ระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสอง นะครับนี่ตัวเครื่องเนี่ยก็มาพร้อมกับ หน่วยความจำนะฮะถึงสี่กิกครับผมสี่กิกะไบต์นะฮะแต่ว่าใครที่อยากใส่เพิ่มเนี่ยที่รู้ว่าไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะฮะชอบฟังเพลงชอบดูหนังโหลดเข้ามาในเครื่องหรือว่าชอบถ่ายรูปเยอะๆเนี่ยนะครับก็สามารถใส่ Memory Card เพิ่มเนี่ยฮะสูงถึงสามสิบสองกิกะไบต์เลยครับขอย้ำเลยนะครับว่าค่ายอื่นในราคา range นี้เนี่ยจะไม่ได้ฟังก์ชันและก็ฟีเจอร์ที่เยอะขนาดนี้แน่นอนครับนี่นะครับมาด้วยระบบประมวลผลนะฮะ Dual Core หนึ่งจุดสอง เลยครับแล้วก็ฟังก์ชันอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะฮะด้านหลังนะฮะจะเห็นมีดีไซน์เรียบหรูนะฮะเพราะว่ามีรอยตะเข็บเย็บด้วยนะครับอืมซึ่งก็สามารถฟังเพลงดูหนังฟัง เอ็ม พี สาม นะครับรวมถึงวิทยุ เอฟ เอ็ม ได้หมดเลยครับโอ้โหครบครันไหมล่ะรูปลักษณ์ภายนอกนะฮะก็เหมือนสมาร์ทโฟนทั่วไปครับมีปุ่ม power อยู่ทางด้านขวามือนะฮะถนัดกับเวลาเราจับตรงนี้มากเลยนะฮะสามารถใช้นิ้วโป้งกดได้นะครับนี่ส่วนด้านซ้ายนะครับก็สามารถกดปุ่ม volume มี volume key นะครับขึ้นลง ด้านหน้าครับก็จะมีปุ่ม back นะฮะปุ่ม home รวมถึงปุ่ม others นะฮะที่สามารถเลือกได้ก็เหมือนโทรศัพท์สมาร์ทโฟนทั่วๆไปเลยครับ มาดูด้านบนกันบ้างดีกว่านะครับก็มีที่เสียบสายชาร์จนะฮะรวมถึงรูช่องเสียบหูฟังนั่นเองครับ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะฮะมาตรฐานเลยครับ นี่แล้วก็ด้านล่างนะฮะก็จะเป็นช่องที่รับเสียงไมโครโฟนนั่นเองครับ อืม ครบครันนะครับ เรามาดูตัวกล้องดีกว่านะครับว่าจะชัดแจ๋วขนาดไหน พอเข้ามาที่หน้า Home เนี่ยนะฮะ ก็ จะมี ฟังก์ชันให้เลือกครับว่าอยาก search Google เป็น shortcut นะฮะหรือว่าซ้ายมือเนี่ยอยากที่จะถ่ายรูปหรือว่าขวามือปลดล็อกธรรมดา ลองไปดูที่ถ่ายรูปกันดีกว่า นี่กล้องหลังนะครับห้าล้านพิกเซล แหมดูภาพที่ถ่ายออกมานะฮะ ผมค่อนข้างพอใจมากๆเลยนะครับ นี่ มีความละเอียดคมชัดใช้ได้เลยนะครับ ต้องขอย้ำอีกสักครั้งนะฮะสำหรับใครที่กำลังหาโทรศัพท์มือถือที่ราคาย่อมเยาเนี่ยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์แน่นๆเนี่ยนะฮะ โอ้โห ผมเชื่อว่า J-Phone Alpha สาม จี เอส สี่ศูนย์สี่ เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนครับ เราได้รู้จักฟีเจอร์ต่างๆของ J-Phone Alpha สาม จี เอส สี่ศูนย์สี่ กันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ไปหา มิสเตอร์ Mobile กันเลยดีกว่านะครับ แล้วมาดูกันนะครับว่าคนทั่วไปเนี่ยพอเห็นเจ้าโทรศัพท์ตัวนี้แล้วเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรบ้างตามไปเลยครับ
หน้าจอคมชัดดีนะคะ ใช้ง่าย user friendly ค่ะ
กล้องก็ชัดถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ดีในระดับหนึ่งเลยค่ะ
ระบบสัมผัสก็เร็วดีครับ รูปลักษณ์ก็สวยดีครับ
ลูกเล่นมันเยอะดีอะค่ะ ลักษณ์ภายนอกดูดีอะค่ะ
จริงเหรอคะ
จริงเหรอพี่
ถูกมาก ถือว่าคุ้มค่านะคะ
ผมว่าคุ้มนะ
ขอย้ำนะครับว่า J-Phone Alpha สาม จี เอส สี่ศูนย์สี่ เครื่องนี้ ราคาเบามากจริงๆ สนับสนุนชีวิต Enjoy โดย เจ Mart
เพราะทุกสัมผัส ส่วนใหญ่ ของคุณ เกิดขึ้น ที่นิ้วชี้ เรียคีสัมผัสที่เรียนรู้จากตัวคุณใน แอล จี จี ทู
อุ๊ยอันนี้จอใหญ่ดีอ่ะ ชัดด้วย
ด้วยหน้าจอใหญ่ขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้ว ชัดระดับ เอช ดี ขยายทุกความรู้สึก ชัดเจนยิ่งขึ้น Samsung Galaxy Grand สอง ใหม่
Dial up my number now, weaving it through the wire. Switch me on. I want to touch you, you're just made for love.
เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
กลับมาในช่วง Enjoy Smarter Life นะฮะ และในช่วงนี้ผมก็มีข่าวสารดีๆรวมถึงแอปดีๆมานำเสนอกันอีกเช่นเคยครับ ในช่วงเดือนนี้นะครับผมเดินทางบ่อยครับก็เลยหาแอปดีๆมาดาวน์โหลดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวครับผมก็เจอแอปดีๆเต็มไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นแอปจองตั๋วเครื่องบินนะฮะแอปจองที่พักแล้วก็หลากหลายอย่างครบไปหมดเลยครับ
และแอปพลิเคชันที่ผมนำมาฝากในช่วง Enjoy Smarter Life ก็คือแอปสำหรับคนชอบเที่ยว ชอบเดินทางที่ควรจะมีติดเครื่องเอาไว้นะครับ เริ่มจากแอปแรกเลยครับ นั่นก็คือแอป Arami ครับ การใช้งานก็ตรงตามชื่อแอปเลยนะครับ แอปนี้เนี่ยจะบอกให้คุณรู้สถานที่กิน เที่ยวช็อป โรงแรม โรงพยาบาล ห้างครับ และถ้าคุณไปไม่ถูกเนี่ยแอปนี้เขาก็ยังนำทางไปด้วยครับ แอปต่อไปครับชื่อว่า Agoda ครับ จะเดินทางไปที่ไหนเนี่ยก็ต้องจองห้องพักกันก่อนนะครับ แต่ถ้าจะหาห้องพักถูกและดีเนี่ยก็ต้องแอปนี้เลยครับ เขารวบรวมเอาห้องพักโรงแรมจากทั่วโลกนะครับมาลดราคา บางช่วงเนี่ยลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ได้ที่พักแล้วเนี่ยก็ต้องมาดูแอปที่จะช่วยคุณเรื่องการเดินทางกันบ้างครับ กับแอปนี้เลย Thai Flight ครับ เป็นแอปที่ยอดมากๆเลยครับ แอปนี้เนี่ยแอปเดียวคุณก็สามารถค้นหาเที่ยวบิน แล้วก็เปรียบเทียบราคาตั๋วเครื่องบินภายในประเทศ จากทุกสายการบินได้ในเวลาเดียวกันครับ ไม่ต้องไปคอยนั่งเช็คทีละเว็บนะว่าสายการบินไหนแพงกว่าสายการบินไหนถูกกว่า เสียเวลาเปล่าๆครับ ส่วนใครนะฮะที่ชอบเดินทางโดยใช้รถไฟเนี่ยก็ต้องแอปนี้เลยครับ Thai Railway ครับ เป็นแอปตารางรถไฟนะฮะตรวจสอบเที่ยวรถไฟของไทยใช้งานได้ง่ายมากๆ แอปสุดท้ายคือ TripIt ครับสำหรับวางแผนการเดินทางในแต่ละทริปว่าจะไปที่ไหนทำอะไรครับเลียงจะช่วยเตือนในกำหนดเวลาต่างๆที่ได้วางแผนไว้เหมือนมีเลขาส่วนตัวตามไปทุกที่เลยครับใครนะฮะที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดก็ลองโหลดกันมาใช้นะครับ การท่องเที่ยวครั้งหน้าจะได้ไม่พลาดการเดินทางตารางเวลาหรือสถานที่ดีๆยังไงล่ะครับ
ใครที่ชอบนะฮะก็ลองหาแอปพวกนี้มาโหลดดูได้ครับ สมัยนี้นะฮะทุกคนก็ใช้สมาร์ทโฟนกันอยู่แล้วนะครับ วันนี้ครับผมมีทิปดีๆนะฮะที่จะให้คุณได้ใช้สมาร์ทโฟนกันแบบ smart ยิ่งขึ้นครับ เมนูแรกที่ผมขอแนะนำให้ศึกษาเป็นอันดับแรกนะฮะหลังจากที่ได้โทรศัพท์มา นั่นก็คือวิธีการปิดเสียงหรือตั้งเป็นโหมดสั่นครับและศึกษาการตั้งเตือนอีเมล ไลน์ Facebook และบรรดาโซเชียลมีเดียต่างๆครับที่มีอยู่ในเครื่องให้เหมาะสมกับการใช้งานไม่ใช่ตั้งเตือนทุกแอปเตือนเมลทุก สามสิบ วิเพราะนั่นนะฮะสร้างความรบกวนแก่บุคคลรอบข้างนะครับหรือถ้าโทรศัพท์ดังขึ้นมาในโรงหนังหรือตอนประชุมก็ไม่ดีแน่นอนครับหลายคนมีสมาร์ทโฟนราคาแพงครับแต่ใช้แค่โทรเข้าโทรออกถ่ายรูปอัพ Facebook เท่านั้นเพื่อให้คุ้มค่าควรศึกษาการใช้งานตัวเครื่องเพื่อให้ใช้ฟีเจอร์ที่มีอยู่ในเครื่องได้ครบครันครับ ทำความสะอาดตัวเครื่องบ้างนะครับโทรศัพท์เนี่ยต้องสัมผัสกับใบหน้าของเราตลอดแล้วเมื่อหยิบจับตลอดทั้งวันย่อมเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับนอกจากจะทำความสะอาดตัวเครื่องภายนอกแล้วก็ยังต้องทำความสะอาดตัวเครื่องภายในด้วยครับที่ว่าภายในเครื่องเนี่ยนะฮะไม่ได้หมายถึงถอดออกมานะครับแต่หมายถึงว่าปิดแอปที่ไม่ได้ใช้ครับ หรือว่าจะลบไปบางแอปก็ได้นะครับเหลือแต่แอปจำเป็นจริงๆที่เราใช้จริงๆนะครับจะได้ไม่หนักเครื่องจนเกินไปครับสิ่งที่หลายคนละเลยนะครับคือการสำรองข้อมูลไว้ในคอมพิวเตอร์ครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลสำคัญสำคัญต่างๆเช่นเบอร์โทรศัพท์เพื่อนเบอร์โทรศัพท์ครอบครัวนะฮะหรือว่ารหัสผ่านต่างๆครับผมแนะนำเลยนะฮะว่าให้สำรองข้อมูลหรือว่า backup ไว้ในคอมพิวเตอร์นะฮะอย่างน้อยเดือนละครั้งครับผมแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะคือการงดใช้โทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็นคุยโทรศัพท์นะฮะหรือว่าแชทระหว่างการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์นั่นเองครับเพราะว่านั่นนะฮะคือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนั่นเองครับสนับสนุนชีวิต Enjoy โดย เจ มาร์ท
เยอะขึ้นได้อีก เพราะได้เน็ตเพิ่มฟรีอีก สามสิบหก กิกเมื่อสมัครสมาร์ทโฟนแพ็กเกจจาก ดี แท็ก
The best of Sony for the best of you. ใหม่ Xperia แซด วัน สมาร์ทโฟนจาก Sony
You're all alone then. Pick up the phone and ring, ring, call 'em up, tell 'em about the new trends.
เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
ใหม่ Nokia Lumia Smart Phablet หน้าจอใหญ่ หก นิ้ว Nokia Camera มันทั้งถ่าย แชร์ และแท็กสถานที่ Microsoft Office ที่มากับเครื่องทำงานสะดวกได้ทุกที่ พบชีวิตสุดๆ ทั้งเรื่องบันเทิงและงานอย่างเต็มจอ ต้องโนเกียลูเมีย หนึ่งห้าสองศูนย์ และ หนึ่งสามสองศูนย์
นี่นี่เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
โอเค
เดี๋ยวมาใกล้ๆมาจะได้เก็บได้หมด
จอบว่าอยู่แล้วเก็บได้หมดอยู่แล้วแหละหนึ่งสองสาม
เดี๋ยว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 นี่นี่ทำไมโพสท่าสวยคนเดียวอ่ะ
เออ นั่นสิ
เอ้านี่
คุณนี่มันท่าฟรีสไตล์ จอใหญ่สะใจสีสวยสมจริง Samsung Galaxy
Gadget Update วันนี้นะครับผมมากับนี่เลย อ๋อไม่ใช่ นี่ต่างหากครับ MyPow Jump Box Series ใครนะฮะที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนหรือรุ่นไหนนะฮะก็ต้องจะเจอปัญหานี้แน่นอนครับ กับการที่แบตหมดนะฮะใครที่เผลอเปิด สามจี หรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตมากเกินไปต่อหนึ่งวันนะฮะโอ้โหแบตเตอรี่นะฮะก็จะ drain แบบว่าโอ้โหยังไม่ครบหนึ่งวันเนี่ยก็หมดลงแล้วครับแต่ปัญหานี้นะฮะจะหมดไปแน่นอนถ้าคุณพบกับเจ้าตัวนี้เลย
Midnight, one more night without sleep. Watching till that morning.
ความเจ๋งของเจ้าตัวนี้นะฮะคือนี่เลยครับอย่างแรกนะฮะ smell <laughs> smell ซึ่งแปลว่ากลิ่นนั่นเองครับ นี่เห็นเจ้าตัวนี้นะฮะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์หรือว่าสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตเนี่ยแต่ว่า มีกลิ่นหอมด้วยนะฮะซึ่งกลิ่นเนี่ยก็มีหลากหลายกลิ่นให้เราเลือกครับ อือหือ นี่นะฮะอย่างเจ้าตัวนี้เนี่ย Ocean Blue ครับ แล้วก็มีกลิ่นลาเวนเดอร์กลิ่นสตรอเบอรี่นะฮะกลิ่นบลูเบอรี่รวมถึงกลิ่นมะนาวเลมอนด้วยครับ โอ้โห นี่ถ้าได้ติดตัวไปทั้งวันเนี่ยนะฮะโอ้ รู้สึกดีทั้งวันเลยครับ นอกจาก smell แล้วเนี่ยก็ยังมี look นะฮะ นี่หน้าตาของเขาเนี่ยก็หน้าตาน่ารักนะฮะ และอย่างที่สามนะฮะคือ touch นั่นเองครับ เพราะว่าผิวสัมผัสของเขานะฮะเป็นซิลิคอนเจลนะฮะ โอ้โหทำให้รู้สึกนุ่มมือมากๆครับ แถมนะฮะตอนกลางคืนเนี่ยถ้าใครกลัวว่าจะคลำหาไม่เจอไม่เป็นไรเลยครับ เพราะว่านี่เขาเรืองแสงด้วย เหตุผลที่เขาเรียกว่า Jump Box Series นะครับ เพราะว่าเขามีมาหลากหลายซีรีส์หรือว่าหลากหลายขนาดความจุนั่นเองครับ ขนาดความจุแรกนะอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์ครับ ต่อมาด้วย เจ็ดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์และที่ขนาดใหญ่ที่สุดเลยเนี่ยคืออยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ โอ้โห สามารถชาร์จแบตได้หลายรอบนะฮะจนกว่าตัวนี้เนี่ยจะแบตหมดนั่นเองครับ ซึ่งขนาดความจุ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะฮะสามารถชาร์จได้ สองถึงสาม ครั้งครึ่งครับ และ เจ็ดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะฮะสามารถชาร์จได้ สามถึงสี่ ครั้งครึ่งครับ และขนาดความจุที่ใหญ่ที่สุดนะฮะ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะฮะสามารถชาร์จได้ สาม ครั้งครึ่งจนถึง ห้า ครั้งเลยครับ ซึ่งก็แล้วแต่ขนาดความจุนะฮะของแบตเตอรี่ในสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตของคุณนั่นเองครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้ ห้าร้อย ครั้งนะฮะ โอ้โห ทนทานมากๆเลยจริงๆครับ นี่นะครับใครที่อยากชาร์จเนี่ยนะครับ ปุ่ม power มันอยู่ข้างๆนี้ครับ สามารถกดได้แล้วก็ชาร์จเลยนะฮะ ส่วนตัว output เนี่ยนะฮะมี สอง output ให้เลือกด้วยกันครับ ซึ่ง output แรกนะฮะนี่เขียนว่า หนึ่ง แอมป์ครับ และอีก output หนึ่งนะฮะสำหรับพวกแท็บเล็ตนะครับก็เป็น สอง แอมป์ครับ หนึ่ง แอมป์เนี่ยก็จะใช้สำหรับพวกสมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือที่มีขนาดความจุที่เล็กกว่าหน่อยนะฮะ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเร่งรีบและอยากให้มันชาร์จเร็วขึ้นเนี่ยสามารถเสียบที่ชาร์จนะครับเข้าไปในของสอง แอมป์แล้วก็ชาร์จกับสมาร์ทโฟนได้เช่นเดียวกันครับ จะไม่ทำให้แบตเสื่อมนะ อันนี้ขอ confirm ครับ ส่วนใครนะฮะที่อยากได้ไฟฉายด้วยเขาก็แถมมาด้วยนะฮะในรุ่น เจ็ดพันแปดร้อย มิลลิแอมป์แล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย มิลลิแอมป์ครับ นี่เดี๋ยวหยิบมาให้ดูเลยนะครับ แค่กดปุ่ม power ค้างนะครับ ไฟฉายก็จะออกมาแล้ว เออ เจ๋งเบลล่า กดปิดก็กดครั้งเดียวนะครับ สุดยอดจริงๆครับ เรามาดูของอย่างอื่นที่อยู่ในกล่องกันบ้างดีกว่านะครับ เขาก็มี charger มาด้วยนะฮะสำหรับใครที่ใช้เจ้าตัวนี้เนี่ยจนแบตหมดนะฮะอ้ออย่างหนึ่งที่ลืมบอกนะครับ ถ้าเราอยากเช็คแบตเตอรี่ของเจ้าตัวนี้นะฮะแค่กดปุ่มด้านข้างนี้นะครับ แล้วมันก็จะมีไฟขึ้นมาครับ ซึ่งถ้าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะมีไฟขึ้นมา สี่ ดวงนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็ขึ้นมา หนึ่ง ดวง ก็แปลว่ามีต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หนึ่ง ดวงเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ซึ่งถ้าใครนะฮะใช้หมดแล้วไม่ต้องห่วงครับ เขามีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ นี่เป็นสาย Micro ยู เอส บี นะครับ สามารถเสียบเข้ากับตัวนี้นะครับ นี่แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียบกับตัวอะแดปเตอร์ เพื่อที่จะเสียบเข้ากับรูปลั๊กนะครับ แค่นี้ก็สามารถชาร์จได้แล้วครับ ส่วนใครนะฮะที่ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับที่ตัวที่ชาร์จเนี่ยเป็นหัว micro ยู เอส บี แบบนี้เนี่ยสามารถใช้สายเดียวกันนะฮะแค่สลับหัวนี้เองครับ เอาเจ้าหัวนี้นะฮะใส่เข้าไปในตัวที่ชาร์จแบตตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่เจ้าตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปในสมาร์ทโฟนแค่นี้เองครับ และไม่ต้องห่วงนะสำหรับใครที่ใช้ iPhone ครับ นี่เขาก็มีที่ชาร์จมาให้ด้วยนะครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ แต่ถ้าใครนะฮะที่ใช้ iPhone ห้า หรือว่า iPhone ห้า เอส นะฮะที่เป็นหัวแบบ Thunderbolt นะฮะก็สามารถใช้ตัวสายชาร์จที่ทาง Apple เขาให้มาเนี่ยสามารถเสียบเข้ากับตัวนี้แล้วก็ชาร์จได้ปกติเลยครับ พูดถึงการรับประกันนะฮะ Jumbox Series นะฮะก็มีประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มเลยครับ ถ้าเกิดปัญหาใดๆนะฮะสามารถเปลี่ยนได้ฟรีเลยนะครับ ถ้าไม่ได้เกิดจากการตกหล่นหรือใดๆทั้งสิ้นครับ รับประกันให้ หนึ่ง ปีเต็มเลย MyPow Jumbox Series นะฮะมีขนาดที่กระทัดรัดนะครับพกพาได้ง่าย หน้าตาก็น่ารักนะฮะแล้วก็โอ้โหน้ำหนักเบานิดเดียวเองครับ แค่พกไว้ในกระเป๋านะครับผมว่าช่วยได้เยอะเลยครับ แล้ววันนี้นะฮะก็หมดเวลาลงแล้วครับ ครั้งหน้านะฮะผมมีอะไรมาอัปเดตก็ต้องคอยติดตามกันดูแล้วกันนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ อีกเทคหนึ่งเหรอ กล้องไหนครับ ครั้งหน้าผมมี ตอนนี้เราไปที่ เจ Mart กันเลยดีกว่าครับ